สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดมา ล้วนเคยเป็นญาติกันมาก่อน โลกใบนี้ เปรียบเสมือนบ้านหลังใหญ่ ที่มีประชากรโลกเป็นสมาชิกครอบครัว การมีจิตเมตตา ปรารถนาดีต่อกัน มีจิตกรุณา ช่วยเหลือกันให้พ้นจากทุกข์ มีมุทิตาจิตต่อความดีของผู้อื่น รวมทั้งมีอุเบกขาธรรม วางใจเป็นกลางๆ ทั้งในเรื่องดีและร้ายที่บังเกิดขึ้น นับเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคน พึงมีต่อกัน ความรู้สึกเช่นนี้น่ะจะเกิดขึ้นได้ แต่เมื่อจิตของเรา ได้พัฒนาให้มีคุณภาพ มีความบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น เราน่ะจะมีความสุข และอยากจะแบ่งปันความสุข ให้กับทุกๆคน ซึ่งความรู้สึกนี้น่ะ เป็นจุดเริ่มต้น ของการสร้างสันติสุขอันไพบูลย์ ที่จะนำไปสู่การบรรลุมรรคผลนิพพาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในเนลุชาดกว่า อมานันนายัตถสิยา สันตานังวาวิมานานา หีนสัมมานา นาวาปินตัตถวสตีวเส ในที่ใด ไม่นับถือคนดี มีแต่ดูถูกคนดี หรือมีแต่ยกย่องคนเลว ในที่นั้น คนดี ย่อมอยู่ไม่ได้แน่นอน โลกในยุคปัจจุบันนี้นะ กำลังต้องการคนดีมีศีลธรรม มาช่วยกันคุ้มครองโลก และพัฒนาโลกให้เจริญรุ่งเรือง ให้เป็นโลกแห่งสันติสุข ที่ทุกคน มีธรรมะภายใน เป็นที่พึ่งที่ระลึก ในขณะที่ผู้ปรารถนาดีต่อโลก กำลังร่วมกันทำในสิ่งที่ดีงาม สร้างสรรค์โลกนี้ให้มีสันติสุข แต่กลับถูกมองไปในทางที่ตรงกันข้าม ว่าจะมีคนดีอย่างนี้ หลงเหลืออยู่ในโลกอีกหรือ เพราะสภาพจิตใจของเขา ได้เสื่อมลง แทนที่จะสนับสนุนคนดี กลับไปขัดขวาง แล้วก็ยกย่องคนชั่วขึ้นมาแทน จึงทำให้สังคมในปัจจุบันนี้นะ มีแต่ความสับสนวุ่นวาย เหมือนดังเรื่องที่หลวงพ่อ ได้เล่าติดต่อกันมาหลายวัน ซึ่ง วันนี้ก็มาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ เรื่องราวที่ผ่านมาก็คือ พระราชา ทรงหาทางกำจัดปุโรหิต ชื่อธรรมทัต ผู้ปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์และภักดีเสมอมา เพราะอาศัยการกะเสนาบดีผู้เป็นพาล ทำตนเป็นดุจมหาโจร ที่หลบซ่อนอยู่ในพระราชวัง แต่พระโพธิสัตว์ อาศัยฉัตตปานี ผู้เป็นช่างกัลบกได้ช่วยเหลือ ทำให้ได้มีโอกาสทำความดียิ่งยิ่งขึ้นไป เรื่องในวันนี้ก็ถึงตอนที่ พระราชา ตรัสถามฉัตตปานีว่า ฉัตตปานี ท่านเห็นอารมณ์อะไร จึงสามารถวางใจเป็นกลาง แม้ในบุคคลที่ควรรัก ฉัตตปานีกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราช เมื่อครั้งก่อน ข้าพระองค์เป็นพระราชา พระนามว่า กิตวาสะในกรุงพาราณสี โอรสของข้าพระองค์ ได้รับการทำนายลักษณะ จากโหราจารย์ผู้ชำนาญว่า พระโอรสนี้ จักอดน้ำสิ้นพระชน พระชนกชนนี ทรงขนานนามพระโอรสนั้นว่า ทุตถกุมาร ครั้นพระโอรสเจริญวัยแล้ว ได้ดำรงตำแหน่งเป็นอุปราช พระราชาทรงมีพระหฤทัย โปรดปรานพระโอรสมาก มักจะให้ติดตามไปในงาน ราชกิจต่างๆไม่เคยขาด ด้วยหวังว่า เมื่อถึงเวลาอันสมควร จะให้สืบทอดราชสมบัติ แทนพระองค์ คำทำนายของโหราจารย์ ยังฝังลึกอยู่ในพระทัยของพระองค์เสมอมา แม้ไม่มีวี่แววว่า พระโอรส จะอดน้ำสิ้นพระชนก็ตาม ทำให้พระองค์เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่ด้วยหัวอกของบิดา ผู้มีความรัก และปรารถนาดี ต่อพระโอรสเป็นอย่างมาก ทรงหวั่นเกรงว่า พระโอรสจะอดน้ำตาย จึงรับสั่งให้ราชบุรุษ ช่วยกันขุดสระโบกขรณีไว้ ในที่ต่างๆภายในพระนคร และทรงรับสั่ง ให้สร้างมณฑปไว้ตามสี่แยก แล้วให้ตั้งตุ่มน้ำดื่มไว้เป็นจำนวนมาก เพื่อพระโอรสสุดที่รัก วันหนึ่ง ขณะที่พระกุมารแต่งพระองค์ เสด็จประพาสอุทยานแต่เช้าตรู่ ระหว่างทางได้พบพระปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งกำลังเที่ยวจาริกไปบิณฑบาตในพระนคร มหาชนเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้ว ต่างก็กราบไหว้สรรเสริญ และประคองอัญชลี ดีใจว่า นานแล้วหนอ จะมีพระคุณเจ้ามาโปรดในพระนคร แต่พระกุมารกลับคิดแตกต่างจากชาวพระนครว่า สมณะรูปนี้น่ะไม่ทำมาหากิน มัวแต่ขออาหาร ที่คนอื่นหามาได้ด้วยความยากลำบาก ชาวพระนคร แทนที่จะมาแสดงความเคารพนอบน้อมต่อเรา แต่กลับไปนอบน้อมสมณะโล้น ผู้ไม่มีที่พักเป็นหลักแหล่ง เมื่อมิจฉาสังกัปปะ คือความดำริที่ผิดบังเกิดขึ้นในพระทัย ก็ทรงพิโรธ ประกอบกับความอิจฉาพระปัจเจกพุทธเจ้า จึงเสด็จลงจากช้าง เข้าไปหาพระปัจเจกพุทธเจ้า และก็แย่งบาตรจากมือพระปัจเจกพุทธเจ้า ทุ่มลงไปบนพื้นดิน จากนั้นก็เอาพระบาทเหยียบภัตตาหาร ย่ำไปย่ำมาให้แหลก ฝ่ายพระปัจเจกพุทธเจ้า ยืนมองพระกุมาร ด้วยใจที่เป็นปกติ ได้แต่คิดสงสาร ในการกระทำของพระกุมารว่า สัตว์ผู้นี้ เห็นที่จะวอดวายเสร็จแล้ว ทางด้านพระกุมารก็หันมากล่าวสัพยอกว่า สมณะ เราเป็นโอรสของพระเจ้ากิตวาสะ มีนามทุตถกุมาร แม้ท่านจะโกรธเรา จะทำอะไรเราได้ ต่อจากนี้ไป ท่านจะได้เข้ามาในพระนครของเราอีก พระปัจเจกพุทธเจ้า ผู้ไม่มีทั้งความรักและความชัง ปราศจากความโกรธและความเกลียด เมื่อเห็นว่าบาตรแตกแล้ว จึงเหาะขึ้นสู่เวหาส ไปที่เงื้อมเขานันทมูลกะ ในป่าหิมพานต์ ขณะนั้นนั่นเอง ด้วยกรรมของพระกุมาร ผู้ประทุษร้ายต่อบุคคลผู้บริสุทธิ์ ก็ให้ผลทันตา พระกุมารมีพระวรกายเร่าร้อนพลุ่งพล่าน ตรัสว่า ร้อนเหลือเกิน จากนั้นก็ล้มลงเกลือกกลิ้งบนแผ่นดิน พวกราชบุรุษ ได้รีบไปหาน้ำมาให้พระกุมารดื่ม แต่น้ำทั้งหมดที่มีอยู่บริเวณนั้นก็เหือดแห้ง สะโบกรณีที่ขุดเตรียมเอาไว้ก็แห้งผาก พระกุมารก็สิ้นชีพในที่นั้นนั่นเอง ครั้นละโลกแล้วก็ไปบังเกิดในอเวจีมหานรก พระราชา ครั้นสดับข่าว การจากไปของพระโอรสแล้ว ก็ถูกความโศกเข้าครอบงำ ทรงตรอมพระทัย ไม่เสวยพระกายาหาร เป็นเวลาหลายวัน มีพระวรกายสู้ผอมลงไปเรื่อยๆ ใครจะปลอบโยนอย่างไรก็ไม่รับฟัง พอครบ7 วัน จึงมาพิจารณาถึงความทุกข์ เพราะความพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รักว่า ความโศกของเรานี้เนี่ย เกิดขึ้นแต่สิ่งที่เรารัก ทำให้เราเนี่ยละเลยราชกิจ เพื่อประโยชน์สุขของมหาชน หากเราจะไม่มีความรักแล้ว ความโศกก็จะไม่บังเกิดขึ้นเลย เอาเถิด ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขึ้นชื่อว่าความรักในสิ่งใดๆ ทั้งที่มีวิญญาณครอง หรือว่าไม่มีวิญญาณครอง อย่าได้เกิดขึ้นแก่เราเลย เมื่ออธิษฐานจิตมั่นอย่างนี้แล้ว ตั้งแต่นั้นมา พระราชาก็ไม่ยอมเป็นทุกข์เพราะความรักต่อใครอีกเลย พระราชาครั้นสดับแล้วก็อนุโมทนา แล้วตรัสถามต่อไปว่า สัตบุรุษ ท่านเห็นอารมณ์ใดเล่าจึงเป็นผู้ไม่โกรธ ชาตปานีกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราช ข้าพระองค์ เคยเป็นดาบส ชื่อว่าอรกะ เจริญเมตตาจิต7 ปี อยู่ในพรหมโลก7 กัป ด้วยเมตตาภาวนา ที่สั่งสมมานาน เพราะฉะนั้น แม้ในภพชาตินี้เนี่ย จึงเป็นผู้ที่ไม่โกรธ เมื่อฉัตตปานี กราบทูลคุณธรรม4ประการของตนอย่างนี้แล้ว ก็ได้ทูลยกย่องปุโรหิตธรรมทัตว่า เป็นบัณฑิต ที่พระองค์ไม่ควรกลั่นแกล้งประทุษร้าย ส่วนการกะเสนาบดี เป็นผู้มากไปด้วยความโลภ ความโกรธและความหลง ชอบกินสินบน กระทำตนเหมือนมหาโจรที่หลบซ่อน อยู่ในพระราชวัง ชาวพระนครไม่ได้ฟังแล้ว จึงช่วยกันจับเสนาบดีทุบตีจนตาย ตั้งแต่นั้นมา ธรรมทัตบัณฑิต ก็ได้รับความไว้วางใจ ให้ทำหน้าที่ช่วยบริหารราชการแผ่นดิน จนประเทศชาติเจริญรุ่งเรือง เห็นไหมจ๊ะ ว่าการยกย่องคนดี ที่ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ยกย่องคนดีมีศีลธรรม ก็จะทำให้ชีวิตของเราน่ะ เจริญรุ่งเรืองตามไปด้วย เพราะฉะนั้น ให้หมั่นพิจารณา ดูข้อบกพร่องของตัวเองเสมอว่าที่ผ่านมานั้น เราน่ะเป็นคน มีอคติความลำเอียงหรือเปล่า เป็นคนหูเบาหรือเปล่า ถ้ามีก็รีบแก้ไขปรับปรุงกันไป ไม่มีอะไรสายเกินไปสำหรับการฝึกฝนอบรมตนเอง ให้เป็นคนดี มีใจซื่อตรง เพราะชาตินี้น่ะ เราเกิดมาเพื่อแก้ไขตัวเองอยู่แล้ว ถ้าแก้ไขได้ในชาตินี้ ภพชาติต่อไป เราก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆหากเราฝึกในเรื่องหยาบๆภายนอกได้ดี มันแก้ไขข้อบกพร่องอยู่เสมอ เป็นคนหนักแน่นในความเที่ยงธรรม เป็นผู้มีใจเที่ยงตรง เหมือนตาช่าง เมื่อปฏิบัติธรรมก็จะมีใจเที่ยงตรง ต่อหนทางพระนิพพาน ได้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน ได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้น ให้ลูกๆทุกคน หมั่นฝึกฝนตนเรื่อยไป แล้วก็ฝึกใจนะให้หยุดนิ่ง ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยกันให้ได้นะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องนำบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้ง เห็นแจ้งแทงตลอด ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกายได้ โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์